สวัสดีครับผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับผมบัวลอยไข่หวานแล้วก็พบกับคุณมีนบัวดำนะครับ แล้วก็คุณมิวบัวขาว มันขาวตรงไหนวะเนี่ย
เออ
กูงง อะครับ วันนี้เราก็จะมาแสดงการชกมวยกัน เหมือนบัวขาวกับบัวดำต่อยกันครับ
ครับ ครับ
เตรียมตัว เริ่ม เฮ้ยกรรมการไม่เกี่ยว เฮ้ยกรรมการไม่เกี่ยว
โอ้ยอ่ะเออ
อ่ะนะครับ เดี๋ยวคุณมีก็ขึ้นมานะครับ เฮ้ยคุณมิว ใครอีก เฮ้ย
ระเบิดลงมา
เกือบโดนผมดิ อ่ะคุณมีมายังเนี่ย
ยัง
อยู่ไหนวะ
กำลังจะไป
คุณมิวกลัวผมเหรอ หลบต้องมิดเชียว
ดูมึงมึงได้ของใส่ อะไรนะ
โอ้ไม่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 เดี๋ยวผมจะรอโอเคโอเคมาแล้วคุณมิวคุณมิวครับมายืนตรงนี้เลยอ่ะ เอานะครับเราจะมาเริ่มยกที่สองกันนะครับ ยกแรกคุณบัวเฮ้ยใช่ใช่ ไอ้ ก็เกือบตายกัน
โอ้ยไม่ได้โดน
มึงเนี่ยเล่นเลยรู้เรื่องมึงเนี่ย คุณมิว
เพื่อนดีๆแล้วนะ
มามาใหม่ใหม่ผมอุตส่าห์ให้คุณชกกันนะเนี่ย
กูใส่ได้ดีแล้วนะ
โอ้โห
ชนหมัดก่อนครับชนหมัดชนหมัด
อันนี้คือดีของคุณเลยใช่ไหมชวนหมาก
ครับผม
ชวนหมากกับคนละหมัดครับ
ชนหมัดแล้วหมัดครับชนหมัดก่อนชนหมัดชนหมัด
เอาอย่างนี้ครับ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ
อ่าไงหมัดนะอ่ะ
เดี๋ยว เอาครับมาตรงนี้ เราจะมาเริ่มยกที่สองกันนะครับเพราะยกที่แล้ว อะไรมึง <laughs> กูกะจะสะกิดแต่มัน <laughs> ตาหาเลย
มามามา
กูแค่กะจะสะกิด
กูต้องวิ่งมาอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยเกิดไกลนะเว้ย
มาใหม่ครับมาใหม่มาใหม่
มีไข่ เหยียบไข่
ยิงแม่งหน้าแม่ง
โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อยผมอย่าต่อยผม มาแล้วครับ
กลัวกลัว
มองนี้ครับมองนี้มองนี้ครับ
อ๋อ
มองนี้ครับมองนี้ครับอ่าครับยกที่แล้วเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงอีก นะครับยกที่แล้วก็คุณบัวขาว ชนะคุณบัวดำนะครับแล้วมันจะมาเริ่มยกที่สองกันมาเลยครับ <laughs> ยัง ยังครับ ขึ้นมา อ่า ปิ้งยกที่สองครับ เฮ้ยกรรมการไม่เกี่ยวเฮ้ยโอ้ย ไอ้แบบ กรรมการเกี่ยวไอ้สัตว์
ทำไรกรรมการตายตายโอ้
มึงเดี๋ยวมึงอ้าวเฮ้ยมิวกรรมการแล้วเหรอ
ดูเป็นกรรมการแทน ตอนนี้คนเราก็เป็นรักตัวครับ
เฮ้ยกลัวปืนมา
มาอะไรใครวะ
กลัวปืนมาว่ะ มึงตาย
ฮะว่าไงนะ
กูกลัวปืนมามึงตาย
ไอ้เจ้าขอปืน
จะบ้าไงกูไม่ได้เอามา กูไม่ได้เอามา ที่เอามาแต่ตัวทัวยกแก๊ง
ตายเรียบร้อย
<laughs> กวนตีนว่ะเฮ้ยมามามาต่อยกันใหม่ไอ้มิวมึงเอาปืนมาทำไม ไอ้มิว มึงเอาปืนมามิวอย่ามิวอย่าพี่ไม่เกี่ยว พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว มิวขอดาบดิขอดาบ มิวมิวถือดาบพี่จะฆ่ามิว
ให้ ให้
thank you เอาดาบเฮ้ยเออ
เดี๋ยวขอขอจ้ะ เฮ้ยได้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 
มึง
มาไม่เจอใครมึงยิงกาดหมดนะไม่เกี่ยวหรอกใครอะ
เฮ้ยมิวไม่เอามิวมิว
ตัด โดนใครมึงไม่รู้นะ
เฮ้ยมิวพี่ไม่เกี่ยวเฮ้ยอย่าพึ่งไอ้มิวมันจะยิงกาดเร็ว
เฮ้ยนี่อันนี้เราอันนี้เราอันนี้เรา
ไอ้ ไอ้เหี้ยจะไม่ได้ไอ้วินมาดิ มาดิ ไอ้จะต่อยกูทำไม ฮะ ตอนนี้คุณวอดำคานแบบไม่เหลือซากเลย โอ้ยไอ้ดำเอ้ย เฮ้ยประกาศมาแล้วไอ้บิว มึงใช้ปืนอ่ะโอ้ มันไม่แมนเลย ไหนวะอย่ายิงนะอย่ายิงนะถ้าเจอพี่อย่ายิงนะ ไอ้มิวอย่า มิวอย่า ไอ้
ถ้ามึงยิงกูยิงไปนานแล้ว
อย่าอย่าอย่า มีไปเก็บระเบิดหาพ่องเหรอ
นี่ผิดกำแพงได้จะได้หรอก เฮ้ยไอ้หน่อยดัง
เฮ้ยเสียงปืนที่ไหนวะ ตายเย้ เย้ปืนปืนกูได้ปืนแล้ว อ้าวกูฆ่ามีนด้วยเหรอขอโทษ ขอโทษมีนมีนเรามาร่วมมือกันฆ่ามิววะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเกือบตาย โอ้ยไอ้มีนเนี่ยไอ้มีน ไอ้สัตว์
โอ๊ย ตายแล้ว ไอ้
<laughs> เฮ้ยมึงจะยิงกูทำไมกูพวกมึง
เอาล่ะยิงปืนไปดิ
Thank you
เอาได้ปืนก็
ได้ปืนยังหมดแล้ว
ไปกันเอาพ่อ
หักหลังกันเอง
สายลองมือก่อนนะ เขาถูกกูไว้ คนจัดการ โอเค
มึงเกิดตรงไหนวะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาไปเดี๋ยวกูไปแบ่งปืนให้
เอา
ต้องจะเอาอะไร
เอาชีวิตมัน
นั่นกูว่าแล้วมึงต้องพูดแบบนี้ ถ้ามึงอยากได้ชีวิตกูจริงๆอ่ะ
บอกคนนี้เลย
โอ้ยสัตว์
กูยิงตั้งแต่ต้นจนท้ายอ่ะ ยังแค่
โอ้ย ตะโกนหักพ่อเหรอ ไอ้มินไอ้มิน
โอ้ยแค่นั้นลูก
มึงเอาปืนนั้นกันไปเลยไป ไม่เอาเลยสัตว์กว่าปืนนี้ได้
มาไม่ระวังมาผม มีระวังคือหลังอะ โดนระเบิดไม่รู้ตัวไม่รู้เลยนะ เอามาให้หากูได้
มึงอยู่ไหนล่ะ
ตรงแถวๆที่มึงตายไปอะ
กูจะไปรู้ว่ามึงตายตรงไหนอะกูตายก่อนมึงไอ้สัตว์
ตรงที่มึงตายไปอะ ต้นไม้อะ
ไหนวะ
เก่าแล้ว อีกวยเก็บปืนไม่ได้ มึงใช่ไหม อ้าว What the fuck? อ้าว Get the fuck! อ้าว
โอ้ย
ไปไหนอะ
ไอ้เหี้ย ไอสัตว์หมา เฮ้ยจริงอย่าเล่นปืนดิ
ไปร่วมมือกันก็เห็นไหมแล้ว กูทำไม่ได้ด้วยไอ้เนี่ย
ร่วมมือกันมามาร่วมมือกันฆ่าเหี้ยมีน ชนะ
อ้าว แพ้เลยไม่ชนะคนเดียว
ใช่ครับ
โอ้
อ่ะวันนี้เราก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ